ทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไรคะ อยู่เพื่อตอบแทนความสุขของตนเอง หรือว่าอยู่เพื่อที่จะทำชีวิตของตัวคุณเองให้คนอื่นพอใจ คุณรู้ไหมคะว่าถ้าเราใช้ชีวิตตามความคิดของคนอื่น แต่เราไม่ได้พอใจกับสิ่งนั้น มันจะทำให้เราโคตรเหนื่อยค่ะ เพราะว่าชีวิตของเรามันควรจะเป็นของเรา เราควรจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวของเราเอง ครูเก๋เองมีโอกาสได้อ่านเจอบทความอันนึงค่ะ เป็นเรื่องราวที่เขาเอามาเล่าเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเองจากบ้านมาซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ในชนบทนะคะ แล้วเขามีความมุ่งมั่นว่าเขาจะต้องเป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จก่อนที่จะกลับไปในหมู่บ้านของเขา เพราะแน่นอนค่ะ ในหมู่บ้านต่างจังหวัด หลายๆคนเขามักจะเปรียบเทียบลูกของบ้านตัวเองกับลูกของบ้านอื่นๆ ว่าจะต้องได้ดีกว่า อย่างเช่น ลูกของบางคนอาจจะเป็นข้าราชการบ้าง ทำงานบริษัทบ้าง มีรถยนต์ขับบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมเวลามีงานบุญ เวลามีกลับบ้านในช่วงเทศกาล ก็จะต้องเป็นคนบริจาคของบริจาคสิ่งต่างๆให้วัด หรือว่าแต่งตัวโก้หรู หรือว่าขับรถยนต์ป้ายแดง นั่นแหละค่ะ มันเลยทำให้คนคนนี้เขามีความรู้สึกว่าเวลาที่เขาไปทำงาน เขามุ่งมั่นกับตัวเองว่า ถ้าเขายังไม่ได้ขับรถยนต์ป้ายแดง เขาจะยังไม่กลับไปที่หมู่บ้านของเขาค่ะ มันเลยทำให้เขา ตั้งใจทำงานมากๆ ในแต่ละวันเงินเดือนเขาสตาร์ทที่ หนึ่งหมื่น และเขาก็สามารถที่จะทำงานในแต่ละปี ทำผลงานให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มเป็น หมื่นสอง เพิ่มเป็น หมื่นสี่ เพิ่มเป็น หมื่นหก ในที่สุด และระหว่างที่ทำงานนะคะ คุณรู้ไหมผู้ชายคนนี้เขาจะประหยัดมากๆ ใครชวนไปไหนก็ไม่ไป กินอาหารแต่ละอย่างก็เลือกกิน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรืออาหารที่มันจะประหยัดหรือเซฟค่าใช้จ่ายให้มันได้มากที่สุด มันทำให้การใช้ชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะลำบาก แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีตรงที่ว่ามันทำให้เขามีความมุ่งมั่น เพราะเขาอยากจะออกรถป้ายแดง เขาอยากจะมีรถก่อนเขาถึงจะกลับบ้าน ทุกเทศกาลที่คนแต่ละคนเขากลับบ้านกัน ผู้ชายคนนี้ไม่เคยได้กลับเลยค่ะ เพราะว่าเขาพูดลั่นวาจากับตัวเองเอาไว้แล้วว่า ถ้าไม่มีรถฉันจะยังไม่กลับเป็นอันขาด จนในที่สุดเขาสามารถที่จะสะสมทั้ง statement ทั้งอายุงานและเงินเก็บทั้งหมด หนึ่งแสน บาทค่ะ และเขาก็นำเงินจำนวนนี้เอาไปดาวน์รถ เพื่อที่จะได้มีรถ ออกรถ ถ่ายรูปลงเฟซ ออกทุกคน โชว์ทุกคนในโซเชียล และในที่สุดเขาก็สามารถที่จะได้กลับบ้านในช่วงเทศกาล ขับรถกลับในตอนเช้าถึงบ้านในตอนเย็นโอ้โห เป็นไปตามที่คาดค่ะ ผู้คนในหมู่บ้านต่างมาชื่นชมเขาว่า โอ้โห นี่รถใหม่เหรอ นี่ป้ายแดงเลยเหรอ อุ้ยเก่งจังไปทำงานไม่กี่ปีได้ออกรถแล้ว โอ้ลูกบ้านนี้เก่งจังเลย ใช่แล้วค่ะ เขาใช้ชีวิตตามแบบฉบับที่ทำให้คนอื่นพอใจ และในที่สุดหลังจากนั้นในช่วงเทศกาลเขาก็กลับมาทำงานตามปกติ แต่คุณรู้ไหมคะว่าชีวิตเขาหลังจากนั้นเปลี่ยนไปเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเขาเคยนั่งรถเมล์ประหยัดประหยัดก็ไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน ไม่ต้องเสียค่าทางด่วน รถพังก็ไม่ต้องซ่อม ไม่ต้องบำรุงรักษา ไม่ต้องจ่ายค่าประกันรถ ไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝน น้ำมันเบรก หรือว่าการบำรุงดูแลรักษารถต่างๆค่ะเขาลืมคิดไปว่ารถคันหนึ่งมันต้องเติมน้ำมัน มันต้องมีค่าภาษี มันต้องมีค่าประกัน มันต้องมีค่างวด มันต้องเปลี่ยนยาง ทุกสิ่งทุกอย่าง คำว่ารถ มันกลายเป็นคำว่าลดค่ะ ในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ ชีวิตของเขากลายเป็นลำบากกว่าเดิม เลิกงานหกโมงเย็น เขาจะต้องหาอาชีพเสริมทำเพิ่ม ขายของบ้าง ขับแกร็บบ้าง ดูแลสิ่งต่างๆ รับงานมาทำเพิ่มบ้าง รับจ้างบ้าง ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเอาเงินจำนวนนั้นมาผ่อนรถค่ะ เอามาจ่ายค่าน้ำมันรถ เอามาจ่ายค่าทางด่วนแทนที่เขาจะเอาเงินนั้นมาบำรุงดูแลรักษาสุขภาพของตัวเขาเอง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องลงไปกับรถหมด แต่ค่าใช้จ่ายเดิมที่เขามีอยู่ก็ยังไม่ได้หายไปไงคะ เขายังต้องเช่าบ้าน เขายังต้องส่งค่าน้ำค่าไฟ เขายังต้องจ่ายค่า อา อาหารการกิน และเขายังต้องส่งกลับบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ ค่าใช้จ่ายเดิมยังคงอยู่ แต่ยังมีค่าใช้จ่ายใหม่เรื่องของงวดรถและการบำรุงรักษารถเข้ามาอีกในที่สุดค่ะ เขาสุดที่จะยื้อ หลังจากนั้นสองปีเขายื้อต่อไม่ไหว รถก็ต้องโดนยึดไปในที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น เขายิ่งรู้สึกอับอาย เขายิ่งรู้สึกไม่พอใจในตัวเอง ยิ่งรู้สึกด้อยค่าตัวเอง กลับบ้านก็ไม่กล้ากลับค่ะทีนี้ เพราะว่ากลัวคนที่บ้านจะถาม กลัวคนในหมู่บ้านจะถามว่า อ้าวแล้วรถหายไปไหนแล้ว กลายเป็นว่าการที่เขาทำอะไรบางอย่างเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองโดยไม่ได้คิดให้รอบคอบนัก มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณตั้งความหวังเอาไว้และคุณทำสำเร็จ แต่คุณอย่าลืมว่ามันต้องคิดให้รอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศา ก่อนที่ชีวิตใครสักคนจะพังอ่ะ ลองให้มันพังในกระดาษดูก่อนดีไหมคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณตั้งใจว่าจะซื้ออะไรบางอย่าง ถามตัวเองก่อนว่าสิ่งนั้นมันจำเป็น หรือว่ามันเป็นของที่มันต้องมี อาจจะหยิบกระดาษขึ้นมาสักแผ่นหนึ่ง ลองใช้ชีวิตในกระดาษดู ว่าถ้าคุณมีรถคันหนึ่งคุณใช้เงินไปเท่านี้ และคุณเอามาหักลบค่าใช้จ่าย คุณมีรายได้เท่าไหร่ ค่าบำรุงรักษาเท่าไหร่ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายรายเดือนทุกๆเดือน ไม่ว่าจะเป็นค่าอินเทอร์เน็ต ค่าโทรศัพท์ ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าอื่นๆ ค่าอยู่ ค่ากิน ลองบวกลบคูณหารให้เสร็จสรรพ แล้วให้ทุกอย่างมันจบลงในกระดาษแผ่นนั้นว่าชีวิตคุณจะปัง หรือชีวิตคุณจะพัง เพราะว่าคุณจะต้องวางแผนชีวิตให้มันดีค่ะ ไม่ต้องไปแคร์ว่าใครจะมามองว่าโอ้ยคนนั้นทำไมยังไม่มีรถขับ คนนั้นทำไมยังไม่มีบ้านอยู่ ชีวิตคุณเป็นของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ชีวิตให้มันอยู่ในความพอใจของคนอื่น มันจะโคตรเหนื่อยเหมือนกับบทความนี้ที่ครูเก๋อ่านเจอค่ะ ชีวิตของเขาต้องมาคอยทำตามชีวิตของคนอื่น เพราะฉะนั้นนะคะ คุณไม่ต้องกลัว ถ้าญาติคนไหนจะนินทาว่าคุณไม่มีรถ นินทาว่าคุณกระจอกคุณไม่ต้องนับญาติกับคนคนนั้นก็ได้ค่ะ หรือคุณนับญาติกับเขา แต่ก็คุณก็นับถือเขาเฉพาะในเรื่องที่คุณอยากจะนับถือ แต่ไม่ต้องเก็บเอาคำพูดของเขามาคิด หรือถ้าเพื่อนคนไหนเขาไม่คบคุณ เพียงเพราะคุณไม่มีรถ มันก็คงไม่ใช่เพื่อนของคุณแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนจริงๆ เขาต้องคบกันที่ความจริงใจ หรือถ้าอาจจะมีสาวสักคนหนึ่ง มีผู้หญิงสักคนหนึ่งที่เขาคบคุณเพียงคุณมีรถหรือว่าคุณมีเงิน เขาถึงจะคบกับคุณ ถ้าเป็นแบบนั้นคุณมั่นใจจริงๆเหรอคะว่าคุณอยากจะได้ผู้หญิงแบบนั้น ผู้หญิงหน้าเงินแบบนั้นมาเป็นแม่ของลูกของคุณนะคะ และยิ่งคุณบ้าตามกระแสเท่าไหร่ ใช้ชีวิตให้คนอื่นพอใจมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้นค่ะครูเก๋ก็อยากจะให้คุณเองเป็นคนที่มีชีวิตที่ดีขึ้น โดยที่ตัวของคุณเองเป็นเครื่องจักรหรือเป็นอะไหล่ในการใช้ในการหาเงิน อันดับแรกใช้ชีวิตให้ตัวเองพอใจ อันดับแรกดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี อันดับแรกสภาพจิตใจของคุณสำคัญมาก และถ้าคุณดูแลตัวเองดี คุณมีสุขภาพจิตที่ดี คุณมีสุขภาพแข็งแรงคุณจะสามารถใช้ตัวคุณเองหาเงินได้เรื่อยๆ และคุณอยากจะมีอะไรในสิ่งที่คุณอยากมีคุณก็จะมีมันได้ และคุณจะไม่กดดันตัวเอง คุณจะไม่โคตรเหนื่อยเหมือนกับบทความนี้อย่างแน่นอนค่ะ ยังไงซะครูเก๋เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ